ชาดาน <laughs> สวัสดีเพื่อนๆที่รับชม อยู่ณขณะนี้นะฮะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป ดูของทะเลนะครับ เมื่อหลายวันก่อนนะฮะผมบังเอิญ ปัดหน้าจอไปนะครับปุ๊บปัดปุ๊บปัดนะครับเห็นเขาบอกว่ามีแหล่งซื้อ อาหารทะเลที่สดและถูกนะครับ จากชาวประมงโดยตรงเนาะเขาเอาเรือแบบขึ้นมา ที่ชายหาดเลยนะครับแล้วเราก็ไปซื้อกันเลยนะ สถานที่ตรงนั้นชื่อว่า นี้ผมเปิด จี พี เอส ไปแล้วเนาะ ให้เสิร์ชคำว่าการประมงพื้นบ้าน หาดจอมเทียนนะครับ น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิด ผมก็หาแหล่งข้อมูลจาก Google อีกทีนะครับ ที่อยากไปดูนะครับก็เพราะว่ามีความสงสัยนะครับว่าระหว่าง หาดเนี้ยที่ขายของทะเลนะครับกับ ตลาดลานโพนะครับที่ชลบุรีเนี่ย ของ ที่ไหนถูกกว่านะครับ แน่นอนครับความสดก็น่าจะเป็น ตลาดการประมงพื้นบ้านอยู่แล้วเนาะที่สดนะครับเพราะว่าดูจากหลายๆคลิปนี้ เอาเรือขึ้นมาเทียบชายฝั่งเลยนะครับ ก็เลยจะไปดูให้เห็นกับตานะครับว่าบรรยากาศการซื้อขายตอนเช้าจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็ออกมาซะสายเลยนะครับนี่นี่ก็หกโมงครึ่งแล้วนะครับ ป่านนี้ เรือก็คงจะขึ้นฝั่งกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงนะอ๋อสำหรับเพื่อนที่มาเที่ยวนะครับก็ลอง ดูเนาะ ปัญหาคือไอ้ตลาดการประมงพื้นบ้านเนี่ยไอ้ตรงหาดจอมเทียนเนี่ย มันจะมีเฉพาะช่วง หกโมงนะครับก็ไม่เกิน สิบโมงนะครับผมว่าของก็น่าจะหมดนะครับเพราะว่ามันสดจริงๆนะฮะ ชาวประมงเอามาขายเองเลยนะครับ ส่วนตลาดลานโพนี่รู้สึกจะมีตลอดทั้งวันนะครับถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับช่วงเช้านี้เราต้อง ไปตลาด การประมงพื้นบ้านก่อนเนาะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันไป โหคนเยอะนะเนี่ย นี่ไงเต็มเลย ตอนนี้หาที่จอดก่อน ตอนนี้ถึงแล้ว เราจะไปดูกันนะครับว่าราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่
กุ้งไหมคะ ปูไหมคะ
ขายไงครับ
กุ้งอันนี้คัดใหญ่แปดร้อยครับ จับรวมเจ็ดร้อย
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ปูโลนี้ อันนี้ถ้าเอาหมดสองร้อยห้าสิบโลละ
อืม
จ้าและอันนี้ไซส์ใหญ่ห้าร้อยคัดได้เลยครับ
คะ อ๋อ ห้าร้อย
อันนี้ไอ้แก้ว
อ๋อ ไอ้แก้ว
ไอ้แก้วค่ะปลายแก้ว
อืมรู้จักไหม ไม่รู้จัก
เลอ
โอ้โห
ประมาณ
โอเคขอบคุณครับ นี่เดี๋ยวไปดูไปดูไปดู
ห้าร้อย
เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันนะครับไปดูข้างล่างกันว่ามันสดแค่ไหนนะครับ
ตาตา เดี๋ยวแป๊บนึง
ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ อืม สดจริงๆครับสดโอ้โห พี่ไปออกเรือกันตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
อ๋อออกตอนตีสองครับเมื่อเช้า
ตีสอง
ใช่ครับแต่เราวางไว้ก่อนแล้วครับเราวางไว้วันสองวันแล้วครับแล้วก็ไปเก็บอย่างเดียว
อ๋อ อืมสดจริงๆ นี่แหละครับ นี่คือความสด ไปดูที่อื่น <laughs> โอ้ นี่เจ็ดโมงมาเล่นน้ำกันแล้วเหรอครับ ส่วนใหญ่ได้แต่ปูเหรอครับ
คนปู
ปู อ๋อ น้าออกแต่กี่โมงครับเนี่ย
ผมออกไปเมื่อกี้นะ
ฮะ
ผมออกไปเมื่อกี้เนี่ย
ออกไปเมื่อกี้เหรอครับนี่ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ อ๋อแต่น้าวางไปแล้วใช่ไหม
เออ
อ๋อ โหสดจริงๆ อันนี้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 ปลาปลาเป้าเปล่าครับเนี่ย ใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่
โอ้โห แล้วทำไมของน้าเป็นอวนแบบติดปลาซะเยอะเลยครับอวนอื่นเขาเป็นปูหมด
ปลาแหลมมันเยอะเนี่ย
อ๋อ
มันกุ้งกับปลาแหลมติดเยอะ หวานมันมีลมนะ
อ๋อ โอ้
มันไม่ได้ปล่อยมันไป หมดแล้วนะกุ้งกระปู
ตื่นตาตื่นใจ ไปดูอวนอวนเป็นเดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อนะว่าเป็นไงนะ ตอนนี้ก็ นี่นะครับส่วนใหญ่พ่อค้าแม่ค้าก็จะมาขาย เดี๋ยวผมถามราคาให้ก่อนนะว่า เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ อุ๊บ ไล่ไล่ถามเดี๋ยวประมาณเลย อันนี้ขายไงครับ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ รวมรวมเลยครับหรือว่าไงเอ่ย
ก็อันนี้คัดแล้วลูก
อ๋อ
อันนี้สองร้อย
ในสองร้อย
คัดไซส์แล้ว
เหมือนกันเหมือนกันป่ะครับ
แน่นๆสองร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ ผมกั้งกั้งอ๋อกั้งตัวกระจัง แล้วแล้วปูเออแล้วกุ้งนะครับ
กุ้งหมดนี่ห้าร้อยห้าสิบลูก
หมดนี่ห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
อยู่ประมาณสักกิโลครับเนี่ย
อันนี้ น่าจะไม่ถึงโลนะ
ไม่ถึงนะ
อ่าเก้าขีด
เก้าขีด เก้าขีดอยู่เก้าขีดอยู่ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อยห้าสิบ
อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับ ไปดูที่กันต่อขอบคุณมากครับ ดูดูเราจะเดินดูเกือบทุกร้านนะครับจะได้ประมาณประเมินราคาได้ นี้ขายไงครับ
อะไรคะ
ขายไงฮะ
ปูสามร้อยกับสี่ร้อยห้าสิบจ้า
อ๋อ
ใหญ่ๆสี่ห้า อันนี้ไข่ในจ้ะถ้าไข่นอกจะอยู่ข้างนอกเลยอันนี้ไข่ใน อันนี้โลนึงจ้ะห้าตัว
ถ้าตัวนี้อยู่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับสามร้อยเท่าไหร่นะฮะ
นี่โลสามร้อยค่ะ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
โลสาม อ๋อนี่สามร้อยอันนี้สี่ร้อยห้าสิบ ก็โลหนึ่งอยู่ประมาณสามสี่ร้อยนะเดี๋ยวประมาณแล้ว เดี๋ยวนี้มีคัดขนาดด้วยนะครับ เราไปดูต่อนะครับ อันนี้ขายไงครับ กุ้ง
ไอ้กุ้งเจ็ดร้อยลูกเลือกเอาเลย
โลเจ็ดร้อยแล้วก็ปูเหรอครับ
ปูนี่สามร้อยห้าสิบถ้าเอาหมดถ้าคัดสี่ร้อย
อ๋อ
โลละนะคะ
โลละครับ อืม ราคาก็อยู่ประมาณสาม สามสี่ร้อย ถ้าที่ดูแล้วต้องไปเรียบเทียบกับตลาดลานโพอีกที
ไปถ่ายในทะเลเปล่า เดี๋ยวพาไปด้วย
<laughs> เจ้าเจ้าอีกแล้วครับ
เดี๋ยวออกไปวางครับ
อ๋อ
ไปวางแป๊บเดียวแล้วก็เข้า
อย่างนี้อย่างนี้ทุกวันใช่ไหมครับพี่ต้องไปเก็บเก็บมาทุกวันใช่ปะ
ทุกวันครับ
ส่วนใหญ่จะได้อะไรครับปู
เป็นอวนปูครับอันนี้
อ๋อ
อันนี้เป็น
แต่ผมเห็นในคลิปบางคนเขาบอกว่าได้กั้งด้วยอ่ะ
อ๋อใช่ครับมันก็ติดสองอย่าง
อืม
ถ้ามันมีเข้ามามันก็ติด ก็จะมีหลายอวนครับมีอวนปลาหมึกอวนปูอวนกุ้งอวนปลา
อืม แสดงว่าตอนไปวางนี่ก็คือ ที่ใครที่มันใช่ไหมครับหรือว่า
ไม่ใช่ครับก็คือตรงไหนว่างเราวางได้เราคิดว่ามันมีตัวเราก็วาง
วางเลย อ๋อ
ไม่ไม่มีการจองไม่มีใคร ก็คือเป็น
วันนี้จะไปยังครับ
ติดนะครับ
ครับ แป๊บหนึ่งครับพี่แป๊บหนึ่ง ผมต้องนั่งตรงไหนครับ
นั่งหัวเรือก็ได้
ตรงหัวเรือนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดันเรือ
โอ้ยเป็นอะไรพี่ไม่ต้องขนาดนั้น
ไปเลอะได้อ่ะเอาเลย
เฮ้ย เฮ้ยผมต้องช่วยดันก่อนไหมครับผมช่วยดีกว่า
แป๊บนึงหน่อย
ยังไงครับยังไง
แบบ เอาหนา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันเป็นตัวถ่วงเขา
ไม่เป็นไรพี่นั่งเลยนั่งเลย
<laughs> มันเป็นตัวถ่วงเขาเลย
นั่งเลยพี่นั่งเลยไม่เป็นไร
โอเคครับผม เฮ้ย อืม
หาแนวก่อน
แล้วแล้วแล้วพี่จะจำได้ไงครับว่า เรามาปล่อยตรงนี้อ๋อ
เบอร์ไว้
Okay.
โอ้ผมก็ว่าอยู่ ปึ๊บโอ้ อืม
อยู่เฉยๆครับไม่เป็นไรครับ
เอา อ๋อ ทำไมถึงทะแยงอ่ะพี่
น้ำขึ้น น้ำขึ้นมันจะปัดออก เราต้องทะแยงเป้าเพื่อให้มันตรง
อ่าฮะ อ๋ออ๋ออ๋อไปงั้นแหละครับไม่รู้เรื่อง <laughs> อ๋อผมก็ว่าทำไมต้องวางทะแยงแล้วแล้วที่พี่มาตรงนี้นี่คือเปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้นี่มากน้อยแค่ไหนพี่
เราวางทิ้งไว้ครับ วางทิ้งไว้ก่อน
เหรอ
มันไม่หวังอ่ะหวังไม่ได้
เอาเหรอครับเคย
บางทีก็ได้โลนึงสองโลก็แล้วแต่
โลหนึ่งสองโล ต่อครั้ง
ต่อครั้ง
ต่อเชือกยาวด้วยนะครับ ได้แค่โลเองเดียวเหรอพี่
อะ
ได้โลเดียวเองเหรอ
เมื่อเช้าได้โลหนึ่ง
เอาจริงเหรอพี่ แล้วอย่างนี้เราต้องวางวางกี่รอบครับเนี่ย
ก็ อันนี้มันกองอีกกองหนึ่งมันไม่ได้วางก็เลยมาวางสองกองวันนี้น่ะอีกต้นหนึ่ง
อ๋อ
สีน้ำเงิน
อ๋อ อันนี้คือเวลาเขามาเก็บเขาจะรู้ใช่ไหมครับว่าของใครเป็นของใคร แล้วเขารู้
สีธง
อ๋อ แล้วมีกี่สีพี่
ฮะ
เฉพาะเฉพาะตรงนี้มีกี่สีครับ
อ๋อแล้วแต่ครับเราก็จำมาว่าของใครสีไหนสีไหนมีแบบไหนบ้างมีตำหนิ
อ๋อ เคยแบบมีแบบชิ่งไหมแบบว่าชักดาบ
ไม่มี
ไม่มี อันนี้เวลาอยู่ในน้ำมันก็จะแผ่ออกเหมือนตะข่าย
นอนข้างล่างหน่อยเดียว
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะวางอยู่ประมาณนี้หรือว่าไปไกลกว่านี้ครับ
ข้างนอกครับที่มีธงธงอ่ะ
อ๋อ เอาเอาเอาถามตรงๆนะพี่ระหว่างที่เนี่ยครับกับตลาดลานโพอ่ะ ราคามันพอๆกันไหม
บางทีตรงนี้ก็แพงกว่าบางทีก็ถูกกว่า
ทำไมอ่ะพี่
ก็แล้วแต่สถานการณ์อ่ะ เพราะว่าตลาดเขาเป็นเรือใหญ่ของเขาเป็นตลาดใหญ่ไงแต่ของเราขึ้นมาวันต่อวัน
อ๋อ เราจะได้ความสด
เราเราเราขายความสด
อ๋อ
ที่นี่ขายความสด
สดอย่างเดียว
ก็คือขึ้นมาก็ขายเลยไม่ได้ส่งไม่มีไม่มีพ่อค้าคนกลาง ขึ้นมาก็ขายได้เลย
อ๋อ พี่เคยพลาดไหมครับเนี่ยแบบปล่อยไปแล้วมันไปติดใบพัดอะไรอย่างเงี้ย
นะ โอ้ประจำ
เอาเหรอพี่
เวลาลมกับน้ำคนละทาง
อ๋อ แล้วประจำทำไงก็ดับเครื่องแล้วก็ว่าย
ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง
ฮะ
ตัดมันก็จะขาด
อ่าฮะแล้วแล้วไงพี่
ก็ปล่อยไว้กัน แล้วก็ไปทำทีเดียว
อ๋อ
เราทำทีก็ทำทั้งกองเลย
ช่วงนี้ช่วงที่โควิดอยู่นี้รายได้รายได้อยู่ประมาณเท่าไหร่พี่ต่อวันน่ะ
ก่อน ก่อนโควิดหรือหลัง
อ่าก่อนโควิดก่อนโควิดเท่าไหร่พี่อ่ะก่อนโควิดก่อนก็ได้
ก็ ขายปูวันหนึ่งก็ พันพันห้าพันสองแปดร้อยเก้าร้อย
ก็ประมาณส่วนใหญ่ก็วันละโลสองโล
ใช่สองสามโล
อ๋ออ๋อ
ก็ยังพอได้พันกว่าบาท
อ๋อ
พอ
หักหักค่าน้ำมันแล้ว
หักค่าน้ำมันแล้วก็เหลือประมาณแปดเก้าร้อยเจ็ดแปดร้อย
อ๋อต่อวัน เพราะว่าวัตถุดิบก็เหมือนแบบวัตถุดิบธรรมชาติอยู่แล้วเนาะ
อย่างอย่างวันนี้ได้ห้าร้อย
อ๋อ
น้ำมันก็ร้อยหนึ่งแล้ว ค่าน้ำมันรถก็สามร้อย
อ่าฮะ
ค่ากินร้อยหนึ่งหมดแล้ว
หมดแล้ว <laughs> อ๋อ
ไปแล
เอ้อยังยังไงพี่อย่างนี้ยังไง
ว Oh no!
หึคือคือคืออะไรพี่มันพันกัน
อันนี้ไม่โดนน้ำมันแห้ง
อ่ะมันแห้งยังไงพี่ผมก็เห็นมันเปียกอยู่
เนี่ยแห้งมันแห้งถ้าสีขาวจะแห้ง
อ๋ออ๋อเลยพี่
เนี่ยมันจะเกาะกัน
อย่างนี้ขายถึงกี่กี่โมงครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยทำ
ของหมดก็เสร็จก็กลับ
อ๋อนี่ก็ใกล้เวลากลับแล้ว
ก็คือถ้าเกิดจริงๆอะกลับแล้วนานแล้ว
อ๋อ
เพราะขึ้นมาแต่ตีสี่
อ๋อ
ไปตีสองขึ้นมาตีสี่ก็มีลูกค้ามาได้ปูโลเดียวก็ขายเขาเลย
อ๋อลูกค้ามาตั้งแต่ตีสี่เลยเหรอพี่
ได้ปูโล เขามาเที่ยวไงเขามาแบบมาพักโรงแรมเนี่ยแล้วเขาก็เดินมาดู
อ๋อ
เขาก็ดูจากเพจอย่างเงี้ยดูจากเพจมาถ่ายคลิปลงเพจเงี้ยเขาก็ดูเขาก็มาตามเพจ
อ๋อ อ่า อ๋อโหแสดงว่าผมมาช้า ผมคิดว่าหกโมงน่าเต็มที่แล้ว
หกโมงบางทีของหมดแล้ว
โอ้ก็
เสร็จแล้ว
อ๋อ
อันนี้แล้วเราก็ล้างเรือ
แล้วเรือไปจอดไหนพี่
ที่ตรงเมื่อกี้แหละ แล้วลากขึ้น
อ๋อ โหก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆเลยครับนี่ งั้นแสดงว่าช่วงก่อนโควิดกับหลังโควิดก็มีค่าเท่ากันดิพี่ใช่ไหมอยู่ที่ปริมาณของ
มัน โควิดแย่กว่าเพราะว่าบางทีเราได้สองโล
อ่าฮะ
บางทีขายไม่ได้เลย
อืม
เอาไปต้มกินเอง
อ๋อ
บางทีก็ขาดทุนส่วนมากจะขาดทุนมากกว่า
อ้าวทำไมพี่
ก็เราขายไม่ <laughs> ไม่ได้ขายเลยไม่มีลูกค้าเลย
อ๋อไม่มีลูกค้ามาเที่ยวเลยเหรอพี่
มันไม่มีลูกค้าเลยอ่ะ
โอ้เนาะ
เดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราก็ล้างเรือเสร็จแล้วเราก็ เก็บเรือ
อ่าฮะ
คุมเครื่องล้างเครื่องกลับบ้าน
แล้วใครดูแลเรือให้เราครับ
จอดทิ้งไว้ครับ
ตอนน้ำขึ้นน้ำลงอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ๋อเราดูตารางน้ำ
อ๋อผมว่าผมก็โอ้พี่ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมก็สงสัยอยู่ว่าพี่เอาน้ำใส่ใส่เรือแล้วพี่จะเอาออกยังไง <laughs> ผมยังงงๆอยู่เนี่ย <laughs> โอ้ยขอโทษพี่
เขาตัก ตักไปไปเลย
เรือนี่ลำเท่าไหร่ครับ ตอนพี่ซื้อมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อันนี้ ซื้อมาใหม่ ได้สองปีครับ
สองปี ทำไมถึงมาจับ อาชีพตรงนี้ล่ะพี่
เป็น เมื่อก่อนเป็นทหารเรือ
อ่าฮะ
ไปเจอเพื่อน
อ่าฮะ
เพื่อนเขาทำอยู่เนี่ยแล้วเราก็มาเที่ยว
อ่าฮะ
แล้วเราเป็นคนชอบตกปลาอยู่แล้ว
อ๋อ
มาเที่ยวแล้วเราชอบ แล้วก็เลยมาอยู่กับเพื่อน
อ๋อ
พอนั่นไปนั่นมาพอเราพอทำเป็นแล้วอะไรแล้ว ก็มีเงินก้อนสุดท้ายเลย ก็มาซื้อเรือ
เท่าไหร่ครับลำนี้
เรืออย่างเดียวสี่หมื่นห้า
อ๋อสี่หมื่นห้าห้าหมื่น
เรืออย่างเดียวนะ
อันนี้อันนี้อันนี้มือหนึ่งหรือว่า
ไฟเบอร์
มือมือหนึ่งหรือมือสองครับ
เอามือหนึ่งครับ
มือหนึ่ง
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วสภาพไม่ได้ดูแล
ไม่ดูแลยังไงพี่
มันต้องมาเนี่ยครับอย่างเงี้ยขาด ยังไม่มีทุนจะทำ ก็ทำทีก็หลายพันเหมือนกัน
ทำอะไรพี่
ต้องมาโป๊ใหม่
ผมขอถามนะ โป๊ใหม่หมายถึง
เพราะว่ามันมันไม่ใช่พลาสติกอ่ะมันเป็นไฟเบอร์
อ่าฮะ แล้วมัน
มัน มันจะแพง ของอะไรมันจะแพงกว่าเครื่องมือเครื่องมือทำมัน
หมายถึงโป๊นี่เหรอครับหมายถึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่โป๊ให้มันเรียบเหมือนเดิม
อ๋อ
อันนี้
ทำไมพี่ไม่ซื้อพลาสติกเลยพลาสติกไม่ทน
พลาสติกไม่ไหวหรอก
อ่ะไม่
ไม่ใช่แพงนะมันโตขึ้นไม่ไหว
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นไฟเบอร์หมดพี่น้ำทะเล อันนี้เอาไว้หน้าหนาวเวลาไฟเบอร์เงี้ยวิ่งหน้าหนาวเอาไว้ตกหมึกตกปลาจะไหว
อ๋อ เอ้าอย่างพี่เขานี่เรือเรืออะไรครับไฟเบอร์เหมือนกันปะ
ฮะ
ดูเหมือนเป็นเรือไม้เลย
เรือไม้ครับจะแพงกว่า
เหรอครับ
ก็การใช้งานก็คล้ายๆกัน
อ่าฮะ
อ่าอย่างอย่างเอาเรือไม้ไปตกปลาตกหมึกมันก็จะนอนยากหน่อยมันก็จะโค้ง
อ่า
ถ้าเรือลำนี้ไปตกปลาตกหมึกมันก็จะนอนสบายหน่อยมันไม่ค่อยโค้ง และอีกอย่างมันมันไว เราไปไว
ไปเร็วกว่าเพราะน้ำหนักเราเบากว่า แล้วแพงกว่าแล้วน้าเขาซื้อทำไมครับ
ก็อันนู้นเวลาหน้าขึ้นหน้าลงอ่ะคันนี้ออกไม่ได้ ของเขาออกได้
เพราะมันหนัก
ใช่ของเขาออกได้ตลอดของเราอะต้องเว้นช่วง
อ๋อ
บางทีก็ออกได้บางทีก็ออกไม่ได้บางทีก็เสี่ยงตายออกเอา บางทีมันก็ต้องเสี่ยงอ่ะเพราะเรามัน จังหวะคลื่นลมแรงเนี้ยเราไม่มีรายได้เราก็ต้องเราก็ต้องออก
อ๋อ
ทีเนี่ยท้องเรือแตกเนี่ยทีเนี่ยท้องเรือแตกเนี่ยทีเนี่ยท้องเรือแตกเนี่ยก็แทกคลื่น
ฮะ ไม่ได้เคยแตะไหมครับเนี่ย
เนี่ยแตกอยู่เนี่ยแตกอยู่เนี่ยแตกอยู่แต่มันไม่เป็นไร
อืม
พร้อมยังเข้าฝั่ง
ครับครับ
ฝนมานู่นมาแล้ว
พี่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เฮ้ยสนุกดีแฮะ เออ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ก็เกินคาดเนาะ ได้ไปปล่อยอวนปูด้วยนะครับกับพี่เขา โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับโอเคเอาไว้แค่นี้เนาะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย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 